รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
La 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 la.
สนับสนุนโดย AJ DVD Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใครและ AJ เครื่องเล่นคาราโอเกะ ชุดนักเรียนน้อมจิตฮิตได้เลย ชุดเครื่องนอนโตโต้
สวัสดีค่ะพบกันเช่นเคยค่ะกับเรา
สวัสดีค่ะ
3 คนสายๆวันอาทิตย์แบบนี้ในรายการคลับมันตราค่ะคลับพิเศษเพื่อผู้หญิงที่พิเศษเช่นคุณค่ะ
คลับมันตราค่ะ
พูดถึงผู้หญิงเนี่ยนะคะ เรื่องที่อยู่คู่กับผู้หญิงมาไม่ว่าจะยุคใดสมัยใดเนี่ยก็คือเรื่องของแฟชั่น
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนเปิดรายการเราถึงจัดเต็มกันขนาดนี้ใช่ไหมคะพี่เดีย
เดี๋ยวตุ้มหูแบบนี้ เดี๋ยวแว่นแบบนี้เสื้อแบบนี้
หมวก
รองเท้าแบบนี้
อืม
เดี๋ยวไม่ต้องห่วงค่ะ
เพราะ
เจ้าแม่แฟชั่นเนี่ยอยู่ในรายการของเราคนหนึ่งค่ะ
ไม่ไม่จริง
คนนี้ไง
ใช
ไม่จริง
จัดหนัก่นะจัดหนักมาก
ไม่จริงค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ จัดหนักกว่าเอิงแบบสิบเท่า
เอออันนี้พี่ก็เห็นด้วย
เรียกก็เป็นตัวแม่เลยอ่ะพี่เดีย
คุณผู้ชมต้องอยากรู้แล้วแน่เลยค่ะ ว่าแขกรับเชิญที่ว่าเป็นเจ้าแม่แฟชั่นของเราในวันนี้คือใคร ถ้าอยากทราบไปดูตัวอย่างรายการได้เลยค่ะ
หลายคนบอกว่า โอ๊ยทำกระเป๋าของตัวเองแล้วอย่างนี้ก็แบบไม่ต้องไม่ต้องเสียสตังค์ซื้อกระเป๋าของยี่ห้ออื่นแล้วสิ
ไม่จริง
ไม่นะคะ ไม่นะคะบาดเจ็บเหมือนเดิม หันไปปุ๊บแล้วเข้าซีนมาเป็นน้องพลอยเดินมาจากห้องแต่งตัวอย่างเงี้ย
อันนั้นแรงกว่า
อันนั้นคือแบบเยอะแบบไม่ยอมแพ้ใครในโลกจริงๆ
ใช่
ในโลกเลยนะคะ
ในโลก
สมมติเดินลงบันไดมาอย่างเงี้ยใส่อะไรอ่ะก็วินเทจไงพี่คริสไม่ get ทำให้เรารู้สึกว่า
เรานั้นเชย
เรานั้นเชยเอง
เนี่ยน้องฝนเนี่ย
อันเนี้ยอันเนี้ยดีมากเราเคยอยากได้กระเป๋าขนม้าที่แบบราคาไม่ไม่เจ็บมากอะค่ะไม่บาดเจ็บมาก
น่ารัก ไม่เจ็บปวด
ภูมิใจมากเพราะว่าคริสจะไปนั่งเลือกไอ้พวกเนี้ยเอง
หมุด
ทุกหมุดเองทุกอัน อันนี้ก็ใส่ใส่แหวน
อ๋อ
อุ้ยเก๋เนาะ
เข้าไป ใส่แหวนใส่ต้มหูใส่อะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจคิด ไปสืบมาแล้ว ร้านนี้เลย Secret Weapon
ค่ะ Secret Weapon
เอ๊ะอยู่หรือเปล่า
อาวุธลับ
เอ้า อยู่พอดีเลย
อ่าพี่
อุ้ย
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ะ สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะคนสวย
สบายดีค่ะพี่พีสวัสดีหมอสวัสดี
สวยจังเลย
ค่ะ
ค่ะ
ดูหุ่นเพราะว่าเดี๋ยวไม่อยากยิงใกล้ๆดูไปแล้วกันเป็น
สวัสดีค่ะ
ดูสิ
ผอม
เฮ้ยเอิงเหรอเอิงก็
คะ
อุตส่าห์
เป๊ะมากเลยอ่ะ
ไม่กล้าเหมือนกันนะส่งพี่หมวยไปแล้วกัน พี่หมวย
เออพี่หมวยผอม
ไม่ไม่กล้า แต่ไม่กล้า
อุตส่าห์มาเยี่ยม
วันนี้ดูแลร้านอยู่ใช่ไหมคะ
ดูแลร้านอยู่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงกาแฟปะ
อ่ะอ่ะไป
อ่ะอ่ะไปไปไป
ไปไป
โอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ต้องกิน
อะไร
ไม่
น้ำผลไม้ต้องกินน้ำผลไม้
แต่ตั้งใจตั้งใจจะมาดูกระเป๋าอะ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยว
เอาไปคุยกันก่อนนะ
ฮะ
หาอะไรกินก่อนไป
โอเคได้ได้ได้
อ่ะไปไปไป
นะวันนี้เรามาเจอเจ้าแม่แฟชั่นที่คิวทองมาก งานเยอะมากนะคะ
ขอเสริมค่ะคิวทองฝั่งเพชรด้วย
ฟังเพชรด้วย
ฝังเพชรด้วยอะคะกี่กะรัตดี ก็จะได้แกะออกมา
นอกจากหนังมีอะไรอีกบ้างคะตอนนี้
เขามีธุรกิจส่วนตัว
ใช
อ่
ด้วย
อ๋อใช่
า
่
ธุรกิจส่วนตัวด้วยค่ะนั้นก็ทำให้ยุ่งอ๋อแล้วก็ยังสอนนักเรียนอยู่ แล้วก็ยังเป็นดีเจอยู่ด้วยค่ะ
โอ้โห
พี่คิดทำดีเจด้วยด้วยเหรอคะตอนนี้
ค่ะทำ
ยังยังทำอยู่
ยังทำอยู่ค่ะใช่ค่ะ
ที่แฟตใช่ไหมคะ
สอนนักเรียนนี่คือสอนเต้น
สอนเต้นด้วย
สอนเต้นรำค่ะ
คือสอนที่โรงเรียน
ไปเป็นครูค่ะ คือก่อนก่อนที่คริสจะมาเล่นหนังเรื่องรถไฟฟ้าเนี่ยคริสก็เหมือนคริสเรียนเต้นรำมาตั้งแต่เด็กๆเรียนบัลเล่ต์มาตั้งแต่ห้าขวบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็ส่งไปเรียนส่งไปเรียนโรงเรียนที่แบบเป็น performance art ใช่
Advance เล ย
อืม
ก็เรียนสาขาเนี้ยมากลับมาเมืองไทยก็แบบอุ้ยหนูเด็กค่ะหนูหนูเด็กขนาดนี้หนูเพิ่งจบมหาลัยใครจะมาฟังหนูมามีแบบไม่มีใครฟังหนูหรอกแบบ
อ่า
และอีกอย่างตอนแรกเรานึกว่าการเป็นครูนี่แบบ
แก่อะ
แก่ อะแก่ฉันยังแบบฉันยังไม่พร้อมเป็นอาชีพนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าก็ก็เหมือนเข้าไปสอนมีโอกาสได้เข้าไปสอนที่โรงเรียนนานาชาติ
อืม ค่ะ
แล้วก็ยาวเลยค่ะ จนกระทั่งเหมือนสองปีที่แล้วมันยุ่งมากไม่มีเวลาไปทำการบ้านเพื่อที่จะไปสอนนักเรียน
อืม
ปีนี้เพิ่งกลับไปสอน
แต่ว่าตอนนี้คือพี่คริสก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เป็นกระเป๋าใช่ไหมคะพี่คริส
อืม
ใช่ค่ะ ดีไซน์เองทำเองหมดตอนมันออกมาคอลเลกชันแรกเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยดีใจอะดีใจอะออกมาแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้ก็มามีร้านค่ะ
อ่า
ทำไมถึงทำกระเป๋าคะ
แล้วก็มีเป็นแบรนด์
หลายคนก็เปิดร้านเสื้อผ้านะ
ใช
อย่างเดียก็มีร้านเสื้อผ้า
่
อย่างเอิงก็มีร้านเสื้อผ้า
ใช
ทำไม
่
อืม
ถึงเป็นกระเป๋า
คือที่บ้านคริสอะคุณคุณแม่เขาก็จะเหมือนเป็น buyer อยู่แล้วเขาก็
อืม
อืม
จะเอ่อเหมือน import export พวกเครื่องหนังพวก
อืม
พวก
อืม
วัตถุดิบ
วัตถุดิบทั้งหลายค่ะ เช่นตัว hook ตัวอะไรอย่างเงี้ยคือคริสก็เห็นมาตั้งแต่เด็กๆก็เลยทำให้คริสรู้สึกว่า เวลาเราซื้อกระเป๋าแพงๆ แล้วเราคิดว่า เอาแล้วทำไมแบบเนี่ยกระเป๋าตั้งแพงอ่ะ
อืม
น่าจะมีรูใส่โทรศัพท์อีกสักอันนึง
อ่า
น่าจะมีซิปตรงนี้น่าจะมีกระเป๋านี่น่าจะมีแบบสะพายนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าฟังก์ชัน
ใช่ฟังก์ชันของมันค่ะ
อืม อืม
แล้วทำไมโหแพงขนาดนี้แบบใช้หนังแค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราดันไปรู้ไงคะว่าแบบอันนี้เท่าไหร่อันนั้นเท่าไหร่เราเอามาประกอบร่างกันแล้วจะได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ค่ะ
อีกอันหนึงคือคริสคริสคิดว่ากระเป๋าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เหมือนช่วยเสริมผู้หญิงใช่ค่ะ
เสริมบุคลิกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเหมือนบางวันผู้หญิงเราอาจจะขี้เกียจแต่งตัวคือสมมติไปแค่ซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยแต่เราก็อยากแบบดูดีใช่ป่ะใส่เสื้อยืดกางเกงยีนธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยถือกระเป๋าสวยๆหนึ่งใบก็อยู่แล้วอะ
อืม ช่วยได้อืม
ช่วยได้จริง ๆค่ะ
นี่ก็เป็นที่มาของชื่อที่ว่า secreatwepon ใช่ไหม
ใช่ ค่ะแล้วหลาย
อืม
เป็นอาวุธลับ
คนก็ อาวุธลับ
อ่า
ที่ช่วยทำให้เราดูดีขึ้น
อ่า
ใช่ หลายคนบอกว่า โอ๊ยทำกระเป๋าของตัวเองแล้วอย่างนี้ก็แบบไม่ต้องไม่ต้องเสียสตังค์ซื้อกระเป๋าของยี่ห้ออื่นแล้วสิ
ไม่จริงค่ะ
ไม่นะคะ ไม่นะคะบาดเจ็บเหมือนเดิมเลยบาดเจ็บเหมือนเดิมเลย เพราะคราวเนี้ยกลายเป็นมีแบบกลายเป็นมีเหตุผลว่าแบบ ไม่ได้ฉันต้องซื้อมาลองใช้ เพราะว่า
เหมือนกันเลย
อ
ฉันจะได้
ค่ะ
๋อใช่
รู้ ฉันจะได้รู้ว่าว่ามันดีหรือไม่ดีตรงไหนหนังแบบนี้มันทนหรือเปล่า
อ๋อ จะได้ปรับปรุงของเรา
ใช้ไปสักพักแล้วจะยังทนอยู่หรือเปล่าหนังจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่าทรงจะย้วยนะ
ใช่ ใช่
คริสเนี่ยเป็นเป็นคนที่มีแนวการแต่งตัวชัดเจน
ใช
คือเป็นตัวของตัวเอง
่
ถ้าให้ define นิดนึงให้แบบคำจำกัดความว่าแบบแนวที่คริสแต่งนี่เป็นแนวอะไรบอกได้ปะ
อืม ค่ะ ไม่ได้อะค่ะไม่คือคิดว่าคริสไม่ได้แต่งตัวเยอะหรือแรงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าหันไปปุ๊บแล้วเข้าซีนมาเป็นน้องพลอยเดินมาจากห้องแต่งตัวอย่างเงี้ย
อันนั้นแรงกว่า
อันนั้นคือแบบคือแต่งตัวเยอะแบบไม่ยอมแพ้ใครในโลกจริงๆ
ใช่ใช่ใช่
ในโลกเลยนะคะ ในโลก สมมติเดินลงบันไดมาอย่างเงี้ยช่วงนี้มันอินวินเทจใช่ไหมคะพลอยก็จะใส่วินเทจเหมือนกันพลอยเดินเข้ามาปุ๊บเป็นแบบ ใส่อะไรอะเสื้อแบบอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นฉลุฉลุฉลุทั้งตัวกระโปรงอยู่นี่แล้วยาวไปไกลเลยคริสเป็นแบบไม่ get แล้วคริสก็บอกพลอยใส่อะไรอะก็วินเทจไงพี่คริสไม่ get ทำให้เรารู้สึกว่า
เรานั้นเชย
เรานั้นเชยเอง พลอยพี่ขอโทษที่พี่ไม่ get คือคริสก็เลยไม่รู้สึกว่าคริสแบบแต่งตัวเยอะหรืออะไรอะค่ะ
สองพี่น้องเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีสไตล์การแต่งตัวชัดเจนทั้งคู่ค่ะ
ค่ะ
คือล้ำอ่ะล้ำกว่าคนอื่นเอาพูดความจริง
แล้วคะ
ได้อิทธิพลมาจากไหนอะคุณแม่หรือเปล่าหรือว่า
ก็คงก็คงคุณแม่ด้วยค่ะ คุณแม่คริสตอนแบบสาวๆเขาเปรี้ยวมากคริสดูจากรูปคือแบบคริสกับพลอยแพ้แพ้
หรอ แพ้ได้อีกเหรอคะ
ค่ะแม่ โอ้โห
แพ้แบบแพ้สนิทตายเลยอะค่ะคริสเคยเห็นรูปหนึ่งตอนตอนเด็กๆ อยู่ทะเลนะคะ
อ่า
เอวสูง ขาใหญ่ แล้วเป็นเสื้อเอวลอยถึงนี่
ค่ะ
โอ้ย
ใส่หมวกปีกกว้าง
เปรี้ยว
อ่า
แล้วก็แบบทาลิปสติกแดง แล้วคริสก็หันไปฟึบเป็นพลอย อ้าวเหมือนแม่เลยเนี่ย
อ่า
พลอยก็จะเป็นแบบไม่ยอมแบบไม่ฉันไม่เหมือนฉันไม่เหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
แล้ว feedback จากการทำแบรนด์กระเป๋า secreatwepon นี่เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ดีค่ะจริง ๆ มันเพิ่งเริ่มอะค่ะ แล้วคริสก็ไม่ได้ mass มาก คือคริสไม่มีคริสไม่มีพลังที่จะไปอยู่ในแบบ
อืม
section bags and shoes ใน department ทั้งหลาย อย่างนั้นมันต้องทำเป็นพันพันชิ้นอย่างนั้นนะคะคริสทำสต็อกไม่ไหวคริสก็จะทำประมาณแบบแค่ 20 30 ใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันหมดก็หมดเราก็ทำแบบใหม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเออคริสว่าคนผู้หญิงอะซื้อกระเป๋าได้บ่อยๆอยู่แล้ว เพราะชุดเราก็ไม่เหมือนกันทุกวันเนาะ
ค่ะ
เรามีข้ออ้างไง
แล้วก็มีข้ออ้างในการซื้อ
ใช่
ในการซื้อ reference ใช่ค่ะ
บ่อยๆใช่
ต้องคุยกับคนนี้เลยนะวีรกรรมเยอะมาก
โอ๊ยได้ใบเนี้ยจะไม่ซื้ออะไรอีกแล้วปีเนี้ย
แล้วผ่านไปสองเดือน
มาใหม่อีกแล้ว
เออ
มีของคริสมีอยากได้ของชิ้นหนึ่งมากอุ้ยราคามันสูงอ่ะ ฉันอยากได้มานานมากแล้ว
ค่ะ
เอางี้ ฉันซื้อเป็นของขวัญวันเกิดรวบยอด 4 ปีรวมกันเลย
อ่า
แล้วพอปีต่อไป
ก็
ยังไม่ถึงปีเลยค่ะ ยังไม่ถึงวันอีก 3 เดือนจะวันเกิด พอถึงวันเกิดเฮ้ยก็วันเกิดแล้วก็ซื้อของขวัญให้ตัวเองหน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อ่า
ข้อผู้หญิงมีข้ออ้างเยอะมาก
ลืมอันนั้นลืม
อืมไม่มีวันพอในการช้อปปิ้ง
ค่ะ ไม่มีวันพอค่ะ
แล้วอย่างเวลาจะออกจากบ้านเนี่ยค่ะถ้าเกิดเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านาฬิกาตุ้มหูแหวนเนี่ยคริสให้ความสำคัญกับอะไรมากที่สุด
นอกจากกระเป๋าซึ่งกระเป๋าเนี่ยแน่นอน
ทุกอย่างค่ะ
อ่า
อยู่แล้ว
ตอบได้เลยทุกอย่าง
เอ่อติดแหวนเหมือนกันนะคะ
ต้องใส่แหวนใช่ไหมคะอย่างเช่นแหวนปืนกลนี้
ใช่ชอบใส่แหวน
แหวนขาดไม่ได้
แหวน
แล้วรองเท้าล่ะคะ
ก็ไม่ถึงขั้นขายไม่ได้ค่ะแต่ชอบ
รองเท้าผู้หญิงกับรองเท้าเนี่ยเออว่าแบบมาคู่กันเลยนะ
แต่คริสว่าแบบผู้หญิงอะบาดเจ็บง่าย เพราะว่า บาดเจ็บง่ายเพราะทุกอย่างเพราะทุกอย่างเลย
เออ
เพราะทุกอย่างเลยอะค่ะ เดี๋ยวแบบอุ้ยกระเป๋าฉันก็ต้องให้เข้ากับชุด
ใช
ไม่ได้สิกางเกงแบบนี้มันใส่กับรองเท้าแบบนี้มันไม่สวย
่ ถู ก
ทำผมแบบนี้ต้องใส่ตุ้มหูแบบนี้เฮ้ยเสื้อแบบนี้เราใส่แล้วดูแบบ
อืม
ไม่ได้คือบางข้อ
งั้นก็อย่างที่พี่เดียพูด
เออข้ออ้างเยอะมากอะค่ะ
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ทุกอย่างอะค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวขอไปดูที่ร้านของคริสได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
ไปช็อปกันหน่อย
อ่า
ดีใจอะ
ไปไปค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวลดราคาให้
โอ้ย เนี่ยน้องฝนเนี่ย
อันเนี้ยอันเนี้ยดีมากเราเคยอยากได้กระเป๋าขนม้าที่แบบราคาไม่ไม่เจ็บมากอะค่ะไม่บาดเจ็บมาก
น่ารัก ไม่เจ็บปวด
ภูมิใจมากเพราะว่าคริสจะไปนั่งเลือกไอ้พวกเนี้ยเอง
หมุด
ทุกหมุดเองทุกอัน อันนี้ก็ใส่ใส่แหวน
อ๋อ
อุ้ยเก๋เนาะ
เข้าไปได้ ใส่แหวนใส่ตุ้มหูใส่อะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจคิด La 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 la.